วางลงนะจ๊ะ
นี้เรามาดูนี่นะครับ Finel เอ็น เซเว่น ตัวใหม่นะครับ อันนี้มันมีสองสีนะครับ สีเงินแล้วก็สีดำนะครับ อันนี้ก็มี กระเป๋ามาให้อยู่นะครับ นี่ก็เขียน Finel นี่สีเงินสวยมากนะครับ สูงสูงเอาเรื่องเลย โอ้สูงมากอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ผมว่าดีเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยดูดิหน้าผมผ่องเลยเวลา เวลาถ่ายคลิปอ่ะเออมันดีมากเลยเปลี่ยนสีไฟได้ นี่ไฟก็สีสวยเลยเห็นไหมถ้าจะเบาก็แค่ กดค้างนะ นี่แล้วมันก็จะเบากดทีเดียวเลย ตรงนี้
วางลงนะจ๊ะ
ไม่แต่ว่ามันดีไซน์ดีไซน์สวย
เออแต่มันพลาสติกแต่ว่า ก็สัมผัสดีอ่ะ
วัสดุ
ใช่ใช่ปึก
แล้วมัน
ดีไซน์ด้วยมันได้ดีไซน์สวยอะพี่
อืม
เฮ้ยดูดี lightsaber
นี่